สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่ทองกราวน้องกวางทอง น้องเสือทองค่ะ มาดูนกข้างหน้าต่างค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สามตัวค่ะนี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะนี่ค่ะ น้องเสือทองเบื่อแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะมีน้องกวางกับพี่ทองกราวค่ะ พี่ทองกราวนี่ค่ะ เจอนกไหมคะอุ้ยน่ารักจังเลย ปุ้มปุ้ยน่ารักจังเลยลูกแม่ดูค่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ น้องกวางทองกับพี่ทองกราวค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ